สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปโดยรวมในทุกสถานะสำหรับราศีราศีกันย์ขอไปนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครอบครัวชาวราศีกันย์ที่รักของอาจารย์ซันทุกท่านนะคะ ก็ก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ของปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะสำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นๆ หินสวยๆ อยู่ใน อินสตาแกรม อาจารย์ซันกำลังปรับเปลี่ยนรูปแบบอยู่รวมถึงราคา อยากที่จะให้มันสบายกระเป๋ามากกว่านี้ แต่จะต้องเป็นหินที่ดีมีคุณภาพเหมือนเดิมนะคะ เอาละแล้วก็คิวเดือนมกราคมเปิดอยู่ แต่เดือนอื่นยังไม่รู้จะเปิดไหม แต่มกราคมเปิดแล้วนะคะ สนใจสอบถามค่าครูหรือว่าจองคิว ติดต่อแอดมินที่ ไลน์แอดใต้คลิปหรือบนคลิปถ้าเป็น Facebook นะจ๊ะ อ่ะ ราศีกันย์เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Main Energy ก่อน แล้วก็เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่นะคะ ขอทราบความรักราศีกันย์หน่อยค่ะ อ่า ได้มาแล้วราศีกันย์ โอ้โห เธอพลังงาน The Lover ขึ้นน่ะ สั่งแอดมินให้ขึ้นหัวข้อเลยว่ารักแท้มาแน่นอนนะคะ The Star Blossom เดือนมกราคมหลายๆท่านราศีกันย์จะมีข่าวดีเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่ รักที่อยากได้ เนื้อคู่โซเมทที่เฝ้าฝันเฝ้ารออ่านไปแล้วก็ขนลุกไปด้วยเลยนะคะ ดีใจจัง นั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ แต่พลังงานรักแท้ขึ้นแล้วในเดือนมกราคม เดี๋ยวเรามาเช็คในทุกสถานะกันเลยสำหรับราศีกันย์นะคะ กรี๊ดเย่ใส่หัวใจอะไรก็ได้นะแล้วอาจารย์ซันไม่ได้ขอให้กรี๊ดนะหนนี้กรี๊ดได้นะคะ กรี๊ดเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปกรี๊ดต่อกันในไลฟ์สดช่วงปีใหม่นะ เดี๋ยวอาจารย์ซันมีไลฟ์สดช่วงปีใหม่ให้นะคะ เอาละค่ะ ขอทราบเรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นราศีกันย์หน่อยว่าเป็นยังไงนะคะ ในกรณีที่เขาไม่มีคนคุยอื่นนานแล้วให้ไปดูที่คนโสดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูหน่อยคู่ที่เป็นประเด็นเป็นอย่างไรบ้างราศีกันย์ค่ะ ว้าว ขึ้นเป็นแปดเหรียญ การสื่อสารมาถึงแล้วนะคะ ไหนดูซิตัวเขาเป็นยังไง สิบถ้วย The Star โอเค The Star ขึ้นสองครั้งแน่ โอเคค่ะ Power of Couple นะ เป็นไปได้ไงราศีกัน The Lover ขึ้นอีกแล้ว นะคะ แม้ว่าจะเป็น ความรักคู่จะเป็นประเด็นก็ตามนะคะ อ่าเดี๋ยวอ่านให้ เดี๋ยวอ่านให้สำหรับความรักคู่ที่เป็นประเด็นในเคสนี้เนี่ยเหมือนเป็นเคสที่ยังรักกันอยู่และรอคอยให้รักนั้นหวนคืน มีเกณฑ์ว่ามาแน่นอนนะคะ พลังงานเขาคิดคิดดีแล้ว แล้วก็จะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่เขาต้องการ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม คนนี้จะต้องกลับมา กลับมาแล้วก็จะต้องได้คุณคืนนะคะ จะต้องดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะใช้ความพยายามสักเท่าไหร่ เขาก็จะต้องกลับมาเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตให้ได้ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไว้เวอร์ซ่า ดังนั้นถ้าคู่ไหนที่มีดราม่าโกรธ เกลียดชัง เขาไปมีคนอื่น ทรยศ ไปดูคนโสด เพราะพลังงานของคู่ที่เป็นประเด็นหนนี้ มันเหมือนว่าทั้งคุณและเขาจากกันทั้งที่ยังรัก มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเรื่องเอ่อความห่างไกล หรือตอนนั้นคุยกันไม่เข้าใจสื่อสารกันไม่ดี หรือว่าด้วยครอบครัวของคุณ หรือเรื่องอื่นๆโดยรวมที่ทำให้ต้องจากห่างกันเงียบหายไปทั้งที่ใจยังรักอยู่ นะคะ หรือมีความเข้าใจผิดอะไรกันเกิดขึ้น แต่มันยังมีความรักอยู่ในนั้น จะมีการหวนคืนกลับมาปรับความเข้าใจ เพราะว่าไพ่ดีทุกใบจริงๆ เราจะอ่านให้ไม่ดีก็ไม่ได้นะคะ คือมีเกณฑ์การกลับมารักกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ เริ่มต้นรักใหม่ กลับมาหนนี้จะกลายเป็นความรักแท้ที่มั่นคง ก็ หัวข้อของคู่รักที่เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ หนนี้จัดอยู่ในลักษณะของรีคอนได้เลยนะคะ การหวนคืนกลับมารักกันใหม่นะคะ แต่งงานกันใหม่แล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะคะสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นหนนี้ ปลายทางข้างหน้ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยอนาคตความรักและความหวังที่ดีในวันข้างหน้า เป็นความหวังในการที่จะมาสร้าง รากฐานความรักกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าสร้างครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งได้ทีเดียวแหมไพ่มันดีเนาะ เราจะอ่านไม่ดีก็ไม่ได้ การสื่อสารจะมาถึงก็ในเดือนมกราคมนี้แหละ เพราะว่าตัวเขาเป็นอัศวินถือไม้เท้าก็ไม่น่าจะนาน อย่างช้าอยู่ที่ แปด สัปดาห์ก็ประมาณ สอง เดือนนะคะ ประมาณ สอง เดือนประมาณนี้นะคะ เกี่ยวเนื่องการกลับมารักกันใหม่ เกี่ยวเนื่องกับรักหวนคืน เกี่ยวเนื่องกับคู่ที่เป็นประเด็นแต่ยังรักกันอยู่ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับการสื่อสื่อสารที่กำลังจะมาถึง เกี่ยวเนื่องกับรักแท้ที่กำลังจะหวนคืนกลับมา โอ้โหราศีกันวันนี้โรแมนติกสุดๆไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคนโสดกันนะ ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดราศีกันค่ะ คนโสดราศีกันย์คุณอดทนมากนะไพ่แปด แปดดาบนี่คืออึดนะ แต่ว่าเออความอดทนของคุณมีผล นะคะดูสิไพ่หกไม้เท้าการเดินทางมาของคู่แท้รักแท้มาถึงแล้วโอกาสครั้งสำคัญของความรัก คิงถือเหรียญรักที่มั่นคง ว้าวและตัวคุณเป็นควีนถือถ้วย นะคะ เตรียม celebrate ได้เลยนะคะหรือเตรียมออกเดทได้แล้วจ้านะคะปะหาเสื้อผ้านะคะออกเดทเตรียมเตรียมเตรียมนะคะ มีเกณฑ์แล้วว่าจะได้เจอเนื้อคู่นะคะเจอคนที่ถูกใจ อาจจะเจอกันผ่านโซเชียลมีเดียทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ คนคนนี้คุ้มค่าสำหรับการรอคอยเพราะคุณรอคอยมานานมากอดทนมากบางคนถึง เจ็ดแปด ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะที่โสดมาเนี่ยแต่อาจารย์ซันบอกให้ทนฉันก็ทน <laughs> อยากให้ไวต้องปล่อยวางด้วยประมาณว่าเอ้ยเมื่อไหร่เมื่อนั้นอันนี้จะเจอเร็วนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอพลังงานของเขาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งทางฐานะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาแต่ว่าพลังงานของของคิงถือเหรียญน่ะ คุณคือเหรียญเดียวหนึ่งเดียวในใจเขานะ คนรอบข้างจะเป็นยังไงไม่รู้แหละแต่เขาอ่ะจะ treat คุณดูแลคุณเหมือนควีนนะคะยกตัวอย่างเช่นสายเปย์ไหมเปย์ค่ะแต่แต่คิงถือเหรียญจะเป็นลักษณะแบบ เอ่อให้ไปแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรแล้วแต่คุณเถอะนะคะไม่ได้ว่านะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีไปแบบว่าเอ่อ เหมือนกับให้คุณแล้วแล้วไปให้เผื่อคนรอบข้างคุณด้วยอันนั้นไม่ใช่เขาจะให้อำนาจหน้าที่การตัดสินใจเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหน้าที่ของคุณคือเพราะว่าคุณเป็นควีนของเขานี่มันจะต่างกันกับกับคิงอื่นตรงนี้นะคะ นะเป็นความรักที่มั่นคงแล้วเลือกแล้วเลือกเลยไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไรนะคะเขาก็จะรักคุณได้ในทุกๆตัวตนที่คุณเป็นนะคะ มีเกณฑ์การจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ เอ่อหรือว่าอาจจะเจอผ่านทางการเดินทางได้เนื่องจากเป็นไพ่หกไม้เท้าเนาะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าในเดือนมกราคมหรืออย่างเนาะอย่างอย่างช้าก็อยู่ที่ประมาณอ่ะแปดสัปดาห์ขึ้นไปนะคะก็สองเดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าสามถ้วยคุณจะได้ออกเดทสานสัมพันธ์อาจจะมีเข้ามาหลายคนแหละนะคะแต่หนึ่งในนั้นน่ะจะเป็นคิงถือเหรียญเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะพลังงานอาจจะเป็นคนแดนไกลหรือว่าเป็นชาวต่างชาติได้หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะก็คือเป็นรักระยะทางไกลแต่คนนี้จะเป็นความรักที่มีความสุขนะถ้าได้เจอกันก็หนึ่งเหรียญภายในหนึ่งปีภายในภายในอีกปีหนึ่งก็คงจะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะถ้าถึงตอนนั้นอย่าลืมส่งข่าวมาบอกอาจารย์ซันเกี่ยวเนื่องกับเนื้อคู่แดนไกล เกี่ยวเนื่องกับรักที่เฝ้ารอที่กำลังจะมาถึง เกี่ยวเนื่องกับการออกเดทที่กำลังจะเกิดขึ้น เกี่ยวเนื่องกับรักแท้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างราศีกันนะ ขอทราบพลังงานความรักคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีกัน อืม คุณค่อนข้างเด็ดขาดนะ คิดว่าภายในเดือนมกราหรืออาจจะก่อน ถ้าเกิดไม่ชัดคุณบล็อกแน่นะ คุณวางจอยแน่ดูสิ ไพ่จบขึ้นที่ฝั่งคุณเยอะ เออ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาจริงๆคุณก็รู้แหละ เพราะว่าราศีกันเนี่ยจะค่อนข้างมีเซนส์ในในเรื่องของความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ พลังงาน move on ของคุณมาแล้วอ่ะนะคะ คนคนนี้คงจะไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าเขาจะชัดเจนช้ามาก The Fool กับ Hangman เห็นไหมคะยังไปเรื่อยๆอยู่เลย ยังไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องไหนอะไรยังไงมากมาย แล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ มันจะช้านะ คุณต้องการคนที่ชัดเจนมั่นคง แล้วก็คุณไม่ต้องการอะไรที่มันเสียเวลามากๆนานๆนะคะ ในท้ายที่สุดมีเกณฑ์ว่าก่อนมกราหรือมกราคมอ่ะอย่างช้า เก้า สัปดาห์อ่ะให้อยู่ตรงนี้ คุณจะบล็อกเขาเพราะเขาจะเป็นฝ่ายเงียบ คุยแล้วอึดอัดไม่ชอบบล็อกดีกว่า ไม่อยากรอประมาณนี้ เสร็จแล้วคุณก็จะได้เป็นเก้าถ้วยคือจะมีเนื้อคู่หรือว่าคนใหม่เข้ามาคุย เป็นเนื้อคู่ตามแรงอธิษฐานนะคะ wish come true พอตัวคุณได้ transform ได้เปลี่ยนใหม่ เหมือนชีวิตมันถือกำเนิดใหม่ Chariot กับ King ถือถ้วยคุณจะได้เนื้อคู่ที่ดีชัดเจนตั้งแต่ต้น ต่อให้เขาอยู่ไกลกัน เขาก็จะเดินทางมาสานสัมพันธ์กับคุณค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ที่ต้องบอกว่าอยู่ไกลเพราะว่าพลังงานเนื้อคู่คุณก็เหมือนจะเป็นคนแดนไกล ทั้งคนไทยและต่างชาติก็คืออยู่ไกลกันนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นคนที่อบอุ่นละมุนละไม เป็นทุกอย่างที่คุณอธิษฐานและเฝ้ารอนะคะไพ่เก้าถ้วยคือ Wish Come True กับ New Energy ไม่ใช่คนนี้นะคะ คนนี้เดี๋ยวจะเงียบกันไปแล้วคุณจะเป็นฝ่ายบล็อก หรืออาจจะสับกันได้ vice versa นะคะ ก็เตรียมรับความรักรักแท้ครั้งใหม่ที่ดีจะดีกว่าสำหรับราศีกันเกี่ยวเนื่องกับการบล็อกปิดจบ เกี่ยวเนื่องกับการจะได้เจอรักใหม่ที่เป็นคู่แท้ตามแรงอธิษฐานนะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหนนี้ราศีกันนะ สุดท้ายแล้วคนมีคู่ราศีกันเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบพลังงานคนมีคู่ราศีกันหน่อยค่ะ คนมีคู่ราศีกัน ว้าว จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะ เออ คู่ของคุณน่าที่จะมีการเตรียมการบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตนะคะ จะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่เร็วๆนี้แหละ อืม คู่ของคุณเตรียมวางแผนเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะนะคะ อืม เอาล่ะ พร้อมหรือยังสำหรับสำหรับการสร้างครอบครัวเนาะ ไพ่ครอบครัวมาที่อนาคตละ สำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ เดี๋ยวจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณ หรือตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายบอกข่าวดีกับเขานะคะ เอ่อ ว่าถึงเวลาของเราสองคนสักที มันจะมีการเปลี่ยนแปลง มันจะมีทางเลือกแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกจากคู่ของคุณ แต่อย่างที่บอก สองเหรียญกับ เจ็ด ดาบขึ้นอยู่ที่ฝั่งคุณ ถ้ามีอะไรในใจที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับแผนการหรือเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ ขอให้บอกเขาไปตรงๆนะคะ เช่น อาจจะยังไม่พร้อมย้ายเร็วๆนี้ หรือไม่พร้อมอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เพราะว่า in the near future ประมาณเดือน สิบ ของปีนี้ค่ะ The Sun ขึ้นแล้วนะ คุณมีเกณฑ์การจะต้องโยกย้ายถิ่นฐาน สร้างครอบครัวใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือแม้กระทั่งแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้ามีอะไรไม่สบายใจ โดยเฉพาะถ้าคู่ของคุณเป็นชาวต่างชาติ จะต้องบอกเขาให้ดี แล้วก็วางแผนให้รัดกุม เพราะการย้ายถิ่นฐานไม่ใช่เรื่องที่เล่นๆ จะต้องเตรียมพร้อมหลายอย่าง โดยเฉพาะถ้าคุณยังมีภาระผูกพันก็ให้คุยกับเขาให้เคลียร์ แล้วเดี๋ยวคู่ของคุณน่ะ เขาจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุด หาทางลงกันได้ก่อนเดือนเจ็ดแหละ แล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนสิบของปีนี้มีเกณฑ์ว่าจะมั่นหมาย หรือมีเกณฑ์ว่าจะได้ย้ายถิ่นฐานไปแต่งงานไปสร้างครอบครัวนะคะ เดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่จะได้รับเซอร์ไพรส์นะ big surprise นะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณก็ได้ หรือว่าเซอร์ไพรส์ของมั่น หรือว่าเซอร์ไพรส์เรื่องที่อยู่การย้ายถิ่นฐานที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่แน่นะ บางทีอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายเดินทางมาอยู่กับคุณเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ยังประเทศของเขานั่นเอง เกี่ยวเนื่องกับการโยกย้ายถิ่นฐาน เกี่ยวเนื่องกับการจะสร้างครอบครัวในเดือนสิบ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ เกี่ยวเนื่องกับชีวิตการเปลี่ยนแปลงใหม่ครั้งสำคัญ แล้วก็การวางแผนการมีบุตรก็กำลังจะเกิดขึ้นในหลายๆท่านด้วยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ